สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาคุยกันเรื่องของว่าเวลาใครที่สร้างบ้านไปแล้วนะคะ เริ่มจากทำสัญญาสร้างบ้านไปแล้วเนี่ยต้องปฏิบัติตัวยังไงนะ เพราะว่าหลายคนนะคะ สร้างบ้านไปแล้วเซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ยจะเลือกกระเบื้องตอนไหน จะเลือกสุขภัณฑ์ตอนไหน จะเลือกสีบ้านตอนไหนบางคนเนี่ยกังวลมากเลยนะคะว่าเอ๊ะแล้ว step มันเป็นยังไงนะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเอา step มาให้ดูนะคะ ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยค่ะมันจะมี step ของมันอยู่นะว่าตอนไหนคุณควรจะเลือกอะไร ตอนไหนคุณควรจะคุยเรื่องไหน บางทีเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องคุยในเรื่องของสุขภัณฑ์นะคะ ยังเป็นงานโครงสร้างอยู่ บางคนอาจจะไปเลือกสุขภัณฑ์แล้ว หรือคนคนไปซื้อกระเบื้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันอาจจะยังไม่ถึงเวลานะ มันอาจจะเตรียมได้บ้างนะคะ ก่อนงวดนั้นๆสักสองงวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาอธิบายให้ฟังนะว่าเราจะมีวิธีการเตรียมตัวยังไงนะคะ ให้มัน smooth ตั้งแต่คุณเซ็นสัญญาจนจบการก่อสร้างเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยจะมีเอกสารให้ดูนะคะคร่าวๆว่าในกรณีที่สร้างบ้านแล้วคุณเซ็นสัญญาแล้วคุณเตรียมตัวยังไงนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดกันเลยนะคะอ่าทีนี้ในตารางนะคะ ในตารางจะแบ่งออกมานะคะ เป็นสามช่องนะ เป็นสามช่อง ช่องที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสิ่งที่บริษัทดำเนินการนะ ช่องที่สองนะคะ ก็คือสิ่งที่ลูกค้าดำเนินการ อันที่สามก็คือเอกสารที่จะต้องใช้นะคะ ว่าในเอกสารแต่ละอย่างเนี่ยจะใช้ทำเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามช่องด้วยกัน อย่างช่องแรกนะคะ ช่องแรกก็คือการทำสัญญาการสร้างบ้าน ในกรณีที่เราทำสัญญาการสร้างบ้านแล้วนะคะ ก็คือข้อหนึ่งนะ อันนี้จะแบ่งออกมาเป็นหมวดอย่างนี้นะคะ เอ่อ อันนี้ในส่วนของบริษัทลูกค้านะคะ เอกสารแบ่งเป็นสามข้อย่อยนะคะ สามข้อย่อยใน ใน ในแต่ละแถวนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยนะ มาอีกประมาณแปดหัวข้อว่าคุณจะต้องเตรียมตัวและทำอะไรบ้างในแปดหัวข้อนี้นะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ ทำสัญญาการสร้างบ้าน อันนี้คือคุณทำสัญญาการสร้างบ้านแล้วเนาะ จะเซ็นกับบริษัทหรือผู้รับเหมาหรือใครอันนี้เราแล้วแต่แล้วแต่ผู้ฟังที่ที่ทำสัญญาไปแล้ว เราจะอธิบายแค่ขั้นตอนนะคะ อันที่สองนะคะ เซ็นสัญญาการก่อสร้าง เซ็นชุดยื่นอนุญาต บางคนเนี่ยณวันที่ทำสัญญาเนี่ยนะคะให้ลูกค้าเซ็นรอไว้เลยในเรื่องของเอกสารที่จะต้องยื่นอนุญาต เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าไม่ได้มีเวลาในการเอ่อเข้ามาออฟฟิศบ่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเตรียมเอกสารให้เสร็จภายในวันที่ลูกค้ามาทำสัญญาเลยก็จะดี ก็คือเซ็นชุดยื่นอนุญาตรอไว้เลยนะคะ เอกสารที่เราจะต้องใช้ก็คือมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สำเนาโฉนดไม่ย่อไม่ขยายนะคะ เพื่อสถาปนิกเนี่ยเขาจะได้เอาโฉนดอันนั้นเนี่ยไปลงสเกล แล้วก็ทำ layout นะคะ ทำแผนที่เนาะแล้วก็ไปยื่นเอกสารให้กับทางเขตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโฉนดสำคัญมากไม่ย่อไม่ขยายนะคะเซ็นทุกหน้าทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังโฉนดหากมีหลายใบก็ต้องเซ็นทุกใบนะคะ อันที่สอง process นี้เนี่ยลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพราะลูกค้าไม่ได้เป็นผู้ทำแบบยื่นอนุญาตบริษัทรับสร้างบ้านจะทำมันจะต่างตรงที่ว่า ถ้า คุณจ้างผู้รับเหมานะคะผู้รับเหมาบางคนเขาไม่ได้ทำยื่นอนุญาตไม่ใช่บางคนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้ทำชุดยื่นอนุญาตไม่ได้เซ็นขอให้เขาจะทำตามแบบที่คุณมี complete มาแล้วเท่านั้นเพราะฉะนั้น process นี้อาจจะไปอยู่ที่คุณก็ได้ถ้าคุณไม่ได้ ไม่ได้ทำสัญญากับบริษัทรับสร้างบ้านแต่วันนี้เนี่ย ในนามบริษัทรับสร้างบ้านนะคะก็จะต้องมีการทำแบบยื่นอนุญาตพร้อมเซ็นคุมงานเซ็นออกแบบให้ด้วยดังนั้น process ตรงนี้มันเลยอยู่ในช่องของบริษัทนะคะจากนั้นลูกค้าต้องทำอะไรไหมถ้าคุณเซ็นสัญญากับบริษัทอันนี้ก็ไม่ต้อง เอกสารก็คือชุดพร้อมยื่นอนุญาตก็คือจะเป็นแบบ สถาปัตย์โครงสร้างนะคะ งานระบบนะผังประปาไฟฟ้าทั้งหมดเลยเขาก็จะมีอยู่ในชุดที่ complete เลยนะคะ ข้อที่สามนะคะเมื่อได้ใบอนุญาตนะคะพอได้ใบอนุญาตแล้วทางบริษัทอันนี้คือได้มาจาก เขต หรือเทศบาล นะคะ พอเราได้มาแล้วนะคะ บริษัทเขาจะเริ่มนับเอ่อนัดลูกค้าเพื่อทำการวางผังนะคะวางผังเนาะตอกเข็มสร้างบ้านพักคนงานอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นตาม step ของมันวันนี้ลูกค้าเตรียมเรื่องอะไรอ่าลูกค้าเตรียมเรื่อง approve ผังเข็มกับเซ็นรับมอบงานเข็มแค่นั้น <coughs> ทำไมถึงจะต้อง approve ผังเข็มเพราะว่า approve ผังเข็มเนี่ยคือการกำหนด layout ตัวอาคาร ว่าคุณอยากจะชิดซ้ายชิดขวาเว้นข้างหน้าเว้นข้างหลังเนี่ยเท่าไหร่ พอเราได้ระยะแล้วนะคะพอเราได้ระยะเสร็จแล้วเขาก็จะกำหนดหมุดเข็มเพื่อทำการตอกเข็มให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเอกสารที่มีก็คือจะมี ไอ approve ผังใบส่งมอบพื้นที่เอกสารรับงานเข็ม อันนี้เป็นเอกสารที่ลูกค้าต้องเซ็นกับบริษัทรับสร้างบ้าน นะคะ อันนี้จะเป็นในลักษณะที่บริษัทเราเอ่อทำทำ process นี้ขึ้นมาอธิบายลูกค้าทุกคนเลยนะแต่วันนี้อยากจะทำ คลิปตัวนี้ขึ้นมาเพื่ออธิบายว่าจริงๆแล้ว process เนี่ยมันเป็นแบบนี้อาจจะมีบางบริษัทอาจจะไม่ตามนี้ก็ได้นะคะแต่นี่มันเป็นอะไรที่เราเรียบเรียงมามาให้เป็นประโยชน์ที่สุดแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะคะ บริษัทก็จะทำงานในเรื่องของฐานรากตอหม้อคานเสากำจัดปลวกพื้นหล่อในที่ชั้นหนึ่งอันนี้เป็น step ชั้นที่หนึ่งนะคะลูกค้ามีหน้าที่ทำอะไร สรุปตำแหน่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็เซ็นรับงวด เซ็นรับงวดนะคะ และเลือกสีกระเบื้องหลังคา เซ็นรับงวดอะไรก็คือรับงวดที่เมื่องานตรงนี้เสร็จ คุณก็ต้องเซ็นรับงวด ทุกครั้งก่อนที่คุณจะอนุมัติให้รับงวดต่อไป หรือชำระงวดต่อไป คุณจะต้องเซ็นอนุมัติงวดถัด เอ่อ งวดก่อนหน้าก่อนเสมอ เพื่อยืนยันว่าเรารับงวดแล้วนะ งานเราตรวจแล้วนะ และเดี๋ยวฉันกำลังจะจ่ายเงินคุณงวดต่อไปนะ มันจะเป็นเอกสารประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราสรุปเรื่องห้องน้ำเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าในแบบอาจจะกำหนดแล้วแหละว่าชักโครกอยู่ตรงไหนอ่างล้างหน้าอยู่ตรงไหนแต่นะคะ เผื่อมีการเปลี่ยนแปลง จะได้ไม่ต้องไปสกัดพื้นทีหลังนะคะ เราก็สามารถแจ้งหน้างานณตอนที่เขายังไม่ได้เทได้นะคะ เอกสารจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีเอกสารเริ่มงาน ใบเอกสารรับงวดนะคะ มันก็จะสัมพันธ์กับการเซ็นรับงวดนี่แหละเนาะ งานเพิ่มลดมีไหม ถ้าไม่มีไม่ต้อง สุดท้ายเลือกสีกระเบื้องหลังคา ทำไมถึงต้องเลือกสีกระเบื้องหลังคาคะ เพราะงวดถัดไปนะคะ เพราะงวดถัดไป มันมีติดตั้งโครงหลังคาและมุงหลังคาด้วย ไม่ใช่ว่าคุณกำลังจะทำงวดเบอร์ห้า มีโครงหลังคาติดตั้งโครงหลังคาใช่ไหม ไม่ใช่ว่างวดนี้กำลังจะทำโครงหลังคาคุณค่อยเลือกสีกระเบื้องหลังคา เพราะการสั่งกระเบื้องหลังคาบางทีมีใช้เวลามากสุดที่เจอก็คือสามเดือน น้อยสุดเบาๆเลยก็ประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวาง step ที่ก่อนล่วงหน้าหนึ่ง step หนึ่งงวดเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมันจะได้เตรียมตัวค่อนข้างทันนะคะ แล้วก็ไม่มาฉุกละหุกทีหลังงานจะได้ไม่ late เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกสีกระเบื้องหลังคาเลยตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งนะคะ เพราะเรายังมีเวลาชั้นที่สองมีเวลาก่ออิฐใช่ไหมถ้าเกิดยังไม่มาจริงๆก่ออิฐก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าวันนี้ step เนี่ยไม่มาจริงๆอ่ะทำชั้นสองก็ยังมีเวลาทำชั้นสองมี process รอได้อีกนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเลือกสีหลังคาแล้วก็สั่งของได้เลยนะคะ ทีนี้ step อันนี้จบละเลือกสีหลังคาจบจัดซื้อหรือบริษัทก็ดำเนินการไปสั่งซื้อกระเบื้องหลังคาได้เลยถูกต้องไหมคะไปสั่งซื้อกระเบื้องหลังคาได้พอสั่งซื้อกระเบื้องหลังคาเสร็จเราก็มาทำ step ในงานงวดที่ห้าเราต่อนะคะมาทำในงวดที่ห้าของเราต่อเลยเนาะอืมทีนี้พอมาทำทำงานในงวดที่ห้านะคะงวดที่ห้าคืออะไรทำคานหนึ่งเสาเออทำคานสองเสาสองพื้นสองบันไดก่ออิฐติดหลังคาพร้อมมุงอ่ะบริษัทกำลังจะทำงวดนี้ลูกค้าต้องเตรียมอะไรเอามาดูนะคะตำแหน่งห้องน้ำบนห้องครัวอนุมัติช่องเปิดประตูหน้าต่างเพราะคุณกำลังจะก่ออิฐสิ่งเหล่านี้กำลังจะบอกว่าเฮ้ยบริษัทกำลังจะก่ออิฐนะ เปลี่ยนประตูหน้าต่างไหม เปลี่ยนรูปทรงหน้าต่างไหม เปลี่ยนขนาดหน้าต่างไหม เพื่อเวลาเขาก่ออิฐเขาจะได้เว้นช่องหน้าต่างนั้นไว้เลย สมมติว่าเขาก่ออิฐไปแล้ว หรือเขาฉาบปูนไปแล้ว แล้วคุณบอกว่าช่องหน้าต่างเนี้ยมันดูเล็กไป กรีดเพิ่ม คราวนี้หนึ่งคุณมีค่าแก้ไขงาน สองผนังคุณช้ำและ สามเสียเวลา ถูกไหม ทุกอย่างมันเสียไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเตรียมเรื่องพวกนี้ก่อนที่มันกำลังจะดำเนินงานนะคะ แต่อันเนี้ยสมมุติว่าบริษัทหรือผู้รับเหมาที่ที่เราไปทำด้วย เขาไม่ได้แจ้ง step แบบนี้นะคะ วันนี้เราฟังคลิปนี้แล้วเนาะ ก็เอาวันนี้ไปใช้ต่อได้เลย ก็คือเอาไปคุยกับเขาต่อได้เลยว่าเฮ้ย step นี้ต้องทำเรื่องนี้เรื่องนั้นนะคะ จะได้สร้างบ้านได้แบบไม่เสียเวลา แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ แล้วก็สรุปผังไฟฟ้าเนื่องจากว่าอะไร เราจะมีงานก่ออิฐ พอจากก่ออิฐเนี่ยเราจะต้องฝังไฟ กรีดไฟก่อนฉาบ เพราะฉะนั้นวันนี้เราระบุในเรื่องของแอปพูผังไฟละ เพื่อที่เราจะได้กรีดท่อนะคะ ฝังท่อไฟ ไม่ไปกรีดหลังจากที่เราฉาบแล้ว หรือไม่ไปแก้งานแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราดูเรื่องผังไฟให้เสร็จเลย เซ็นรับงวดงาน จากนั้นเริ่มไปเลือกกระเบื้องห้องน้ำระเบียงเฉลียงแล้ว จะเห็นว่าเราจะเลือกกระเบื้องห้องน้ำระเบียงเฉลียงก่อน ห้องที่มันสามารถปูแล้วก็เก็บเป็นห้องๆหรือส่วนเล็กๆได้ที่ไม่กระทบคนอื่น ก็จะไม่ปูพื้นโถงก่อน เพราะว่ามันจะมีอีกหลายงานที่จะต้องเข้าไปทำตรงนั้น พื้นที่กว้าง โปรเทคยาก ปูเลยก็ทำให้พื้นเป็นรอยได้ แต่ถ้าสมมติเราปูห้องน้ำเราเก็บเป็นห้องๆ ความเสียหายน้อยกว่า เราสามารถทำแล้วปิด เอ่อ ปิดห้องได้นะคะ ก็เลยให้เตรียมในเรื่องของกระเบื้องห้องน้ำระเบียงเฉลียง สิ่งที่ลูกค้าต้องเอ่อทำเอกสารก็คือรับมอบงวด มีงานเพิ่มลดไหม จุดเนี้ยอาจจะมีงานเพิ่มลดเช่น เพิ่มสวิตช์ปลั๊กไฟดวงโคม เอ่อกระเบื้องเคยให้ตารางเมตรสองร้อยคุณไปเลือกสี่ร้อย ห้าร้อย สมมุติอย่างเงี้ย ก็จะมีงานเพิ่มนะคะ หรือมีงานลด มันก็ให้กระเบื้องอยู่สี่ร้อย คุณเลือกสองร้อย คุณก็จะมีงานลด อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ contract และที่ที่ contract แล้วเคยคุยอะไรไว้นะคะ ก็สามารถเอาตรงเนี้ยนะ มา มาทำงานเพิ่มลดระหว่างทางได้นะคะ นี้พอขั้นตอนที่หก เดินท่อประปาภายในสุขาภิบาลภายในพื้นปิดซักล้างนะคะ ก็จะมีงานเดินท่อฉาบปูนปูกระเบื้องนะฝ้าภายในภายนอก สิ่งที่ลูกค้าจะต้องทำคืออะไร สรุปงานประตูหน้าต่างภายนอก จะเป็นอลูมิเนียมสีดำ จะเป็นบานเลื่อน จะเพิ่มกระจกไหม เอ่อจะเปลี่ยนตรงไหนไหมอันนี้คืองานระบบงานที่เราต้องสรุป เลือกกระเบื้องพื้นทั่วไปเพราะเดี๋ยวเราจะต้องปูพื้นทั่วไปแล้วนะคะเมื่อกี้เราเลือกกระเบื้องห้องน้ำก่อนถูกไหมอันนี้เราจะมาเลือกกระเบื้องข้างในแล้ว เลือกสีพื้นไม้ลามิเนตเพราะเรากำลังจะปู ชั้นสองงวดหน้าถ้าวันนี้ไม่ใช่ลามิเนตอาจจะเป็นกระเบื้องหรืออาจจะเป็นพื้น เอส พี ซี ก็ไปเลือก ของชั้นสองได้เลยนะคะ เซ็นรับงวดเมื่อเสร็จอ่าอันนี้สำคัญนะคะเอกสารมีอะไรก็จะมีเอกสารรับงวดงานเพิ่มลดหากมีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น step แบบนี้นะคะในเรื่องของการทำงานจะถ้ามาถึงจุดนี้แล้วจะจะครบแล้วเนี่ยสังเกตไหมคะว่าเราแค่เลือกก่อนงวดถัดไปอ่ะสักหนึ่งหรือสองงวด ก็จะสามารถทำให้ คุณเข้าใจ step การสร้างบ้านได้แล้ว บางคนแบบจะเลือกเอ่อสุขภัณฑ์ตั้งแต่งวดโครงสร้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปกังวลว่าเอ้ยแล้วเมื่อไหร่ฉันจะเลือกตรงนั้นตรงนี้อ่ะเนี่ยเป็น step ของมันนะคะสรุปมาให้แบบนี้เลย ข้อเจ็ด งานบานประตูหน้าต่างภายนอกปูพื้นประตูภายในติดตั้งบันไดลามิเนต วันนี้ลูกค้าต้อง ต้องทำอะไร เลือกสวิตช์ดวงโคมและเพราะว่าเขาจะติดดวงโคมงวดถัดไป เลือกสุขภัณฑ์เลือกสี แล้วก็จัดเตรียมถังน้ำปั๊มน้ำและเพราะอะไรบ้านจะเสร็จแล้วต้อง test น้ำ test ไฟและถูกไหมเพราะฉะนั้นเตรียมแท้งน้ำปั๊มน้ำไว้เลยนะคะ วันนี้คุณไปเลือกสวิตช์ดวงโคมเลือกสุขภัณฑ์เลือกสีรอไว้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวงวดที่แปดงวดสุดท้ายเนี่ยจะเก็บงานตรงนี้หมดแล้วนะคะเอกสารเหมือนเดิมมีส่งงวดเพิ่มลด นะคะเพิ่มลดเนี่ยทำไมต้องมีเพราะว่า ต้องเข้าใจธรรมชาติบางคนบอกว่าจะไม่เลือกอะไรเลยเป็นไปไม่ได้วันนี้ต่อให้คุณบอกว่า จะไม่เลือกอะไรเลย แต่เดี๋ยวถึงเวลาจริงๆไม่ว่าคุณจะไปเดินบุญถาวรไทยวัสดุโฮมโปรเดี๋ยวคุณจะอยากเลือกขึ้นมาเลยเพราะว่ามันจะเจอของสวยๆเยอะ สิ่งที่เราเลือกไปแล้วหรือเราเคยเห็นแล้วเราอาจจะแบบเอ้ยเราอยากเปลี่ยนไปอันนี้อันนี้คืองานเพิ่มลดทั้งนั้นเลย แต่มันไม่ได้เพิ่มลดจากที่เราทำสัญญาเยอะหรอกมันอาจจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันมันเพราะมันขึ้นกับ material บางตัวเท่านั้นเองอย่างยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างคุณปรับไม่ได้อยู่แล้ว โครงสร้างก็เกินครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งของอาคารอยู่แล้วถูกไหมอันนี้คุณเลือกไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะอ่ะ ส่วนในงานสถาปัตย์นะคะคุณอาจจะมีเลือกได้บ้างเลือกอะไรกระเบื้องสุขภัณฑ์สี ดวงโคม พวกนี้จะเป็นจะเป็น item ที่อาจจะมีงานเพิ่มลดมาปนได้นะคะเพราะว่ามันมันคือความสวยงามอ่ะพอมันคือความสวยงามเนี่ยมันก็อาจจะสามารถ ปรับเอ่อต่างๆได้ ในกรณีที่ลูกค้าไปเดินเล่นเลือกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ พอเลือกเสร็จแล้ว บริษัทก็จะติดตั้งสวิตช์ดวงโคม สุขภัณฑ์ทาสี เก็บงานส่งมอบ แต่เอกสารล่ะมีอะไรบ้าง เอกสารถ้าเป็นบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยเขาก็จะมีรับประกันโครงสร้างใช้งานทั่วไปกำจัดปลวกให้นะคะ แต่แต่ละที่จะกี่ปียังไงเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละบริษัทนะคะ แล้วก็มีเอกสาร defect รับมอบบ้านส่งงวด มีส่งงวด แล้วก็พอจะส่งมอบบ้าน เขาจะมีเอกสารแก้ defect หมายความว่า เวลาไปส่งมอบบ้าน นะคะ วิศวกรเขาจะเดินกับลูกค้า ให้ลูกค้าแจ้งเลยว่าอยากให้แก้ defect ตรงไหนบ้าง แก้ defect เสร็จครบ เขาก็จะให้รับมอบบ้าน รับมอบบ้านให้ลูกค้า เอากุญแจให้ลูกค้า ให้ลูกค้าเนี่ยได้ถือกุญแจและใช้บ้านต่อได้ หลังจากที่รับมอบงวดกันเสร็จแล้ว อ่า แบ่งเป็นง่ายๆ สาม ช่องบริษัทลูกค้าเอกสาร แปด ขั้นตอนนะคะ ในการทำงาน ถ้าสมมติวันนี้คุณอาจจะมี สิบ งวด สิบ งวดสัญญา ยี่ เอ่อ สิบห้า งวดสัญญา คุณก็สามารถเอาเอกสารตัวนี้ไป match กับ งวดสัญญาที่เซ็นมากับบริษัทรับสร้างบ้านแล้วก็ได้ เพราะ step เดียวกันเลยค่ะ คุณเตรียมงานก่อนที่จะถึงงวดหน้าประมาณ หนึ่ง งวดหรือ สอง งวดเท่านั้นพอ ถ้ายังไม่ถึงเวลาคุณยังไม่ต้อง เพราะระหว่างนั้นอาจจะมีการแก้ไขเพิ่มลดปริมาณไม่ตรงเป็นไปได้ทั้งนั้นเลย การไปซื้อของสต็อกไว้ก็อาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราซื้อก่อนประมาณงวด สอง งวดที่เราดูตามตาม process มันดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ step ในเรื่องของการสร้างบ้านเราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เซ็นสัญญาสร้างบ้านไปแล้ว แล้วฉันจะต้องทำอะไรตอนไหนนะคะ step ง่ายๆมีแค่นี้เองเนาะลองไปใช้กันดูสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ